ถ้าคุณกำลังมองหาทำเลเพื่อขยายกิจการที่ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชีย ที่นี่จะช่วยลดทั้งเวลาและต้นทุนการขนส่งได้อย่างมหาศาล และถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายอสังหาริมทรัพย์ ดูคลิปนี้ให้จบและรีบตัดสินใจก่อนจะพลาดโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับที่ดินขนาด 10 ไร่ 35 ตารางวา ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีกันนะครับ ที่ดินผืนนี้อยู่ในเขตผังเมืองสีส้มลายจุดนะครับ ซึ่งเป็นเขตรองรับการพัฒนาเมือง เหมาะสำหรับการลงทุนในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะสร้างโกดังกระจายสินค้า ศูนย์โลจิสติกส์นำเข้าหรือส่งออกสินค้าจากต่างประเทศ นอกจากนี้ที่ผืนนี้ยังสามารถใช้ทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือแม้กระทั่งโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่ หอพัก หรืออพาร์ตเมนต์ เพื่อรองรับการขยายตัวของกลุ่มพนักงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง รวมถึงพื้นที่โดยรอบท่าเรือ มีโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่า 200 แห่ง ถือเป็นเขตเศรษฐกิจหลักของจังหวัดชลบุรี และเป็นแหล่งจ้างงานที่สำคัญในพื้นที่อีกด้วย อีกทั้งยังได้รับผลกระทบเชิงบวกจากโครงการ Eastern Economic Corridor หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของโครงการพัฒนา EEC ซึ่งจะยกระดับเป็นภูมิภาคเศรษฐกิจที่สำคัญ มีการลงทุนในอุตสาหกรรมส่งออก เทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่จะเชื่อม 3 สนามบิน ทั้งดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภา มีระยะทางรวม 220 กิโลเมตร จึงส่งผลให้เกิดการขยายตัวและมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นในโซนนี้ และทำให้ที่ดินอสังหาในแถบนี้ มีแนวโน้มมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ที่ดินผืนนี้เป็นทำเลที่มีศักยภาพสูง เดินทางสะดวก ห่างจากทางหลวงหมายเลข 7 เพียง 2 กิโลเมตร และใกล้กับท่าเรือแหลมฉบังเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้น ถนนทางเข้ากว้างพอที่จะให้รถเทรลเลอร์ หรือรถ10 ล้อขนส่งสินค้าขนาดใหญ่เข้าออกได้อย่างสะดวกทีเดียวนะครับ ทำเลแห่งนี้จะช่วยลดทั้งเวลาและต้นทุนการขนส่ง เพื่อให้คุณสามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาด ที่ปัจจุบันมีการแข่งขันทางด้านต้นทุน และความรวดเร็วในการจัดส่งสินค้าที่สูงมากนะครับ หากคุณผู้ชมฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนคงไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ อย่ารอช้าที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อดูพื้นที่จริง และสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวคุณเองนะครับ รับรองว่าคุณจะเห็นศักยภาพที่แท้จริงของที่ดินผืนนี้อย่างแน่นอนนะครับ รีบตัดสินใจก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีทรัพย์ดีๆแบบนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ